แรกของอำเภอขุนยวม ประเพณีที่สำคัญคือ ประเพณีปี๋ใหม่เมือง จะมีการไป ป่าเขียวขจี ผู้คนดี
ทุกตำบลในอำเภอขุนยวม ตลอดจนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ได้จัดงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานขึ้นในครั้งนี้
ดอกบัวตองบาน อำเภอขุนยวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่างประเทศ เข้ามาเที่ยวสัมผัสความงามของดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคอเป็นจำนวนมาก
เที่ยวนะพลาดไม่ได้นะครับ ที่จะต้องมาเยี่ยมเยียนอำเภอขุนยวม ก็หวังว่า ชาวอำเภอขุนยวมทุกท่านนะครับ คงจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนทั้งในช่วงเทศกาลดอกบัวตองและ ในช่วงอื่นๆนะครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการเริ่มอีกสักหนึ่งครั้งสามครั้งครับสามครั้งครับท่านครับ
ค่ะก็สัญลักษณ์ของ
น้องๆที่อยู่หมายเลขตรงกลาง
สวยงามนะคะ
ยากกว่า
เยอะด้วยนะคะ